สดีครับเราจะมาพูดถึงความชัดเจน ความชัดเจนในสายพันธุ์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องนำเข้าจากอเมริกาหรือออสเตรเลียกันโน่ แต่ความชัดเจนเนี่ยคือการชัดเจนในรูปแบบการเลี้ยงเอกลักษณ์เด่นประจำฟาร์มของฟาร์มกิติพัฒน์มีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยเอกลักษณ์เด่น เลี้ยงเชื่องเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายสองเลี้ยงด้วยอาหารที่ต้นทุนต่ำเพราะว่าอาหารที่ต้นทุนต่ำจะเกิดจากอะไรเขาถึงจะเลี้ยงได้หนึ่งเกิดจากแม่ของเขาสอนลูกของเขาให้รู้จักกินหญ้าหรือกินอาหารพื้นเมืองท้องถิ่นจะทำให้เราเนี่ยเลี้ยงง่ายและลดต้นทุนนะครับนี่สามเลยสุขภาพแข็งแรง และสี่หน้าตาน่ารักเหมือนเจ้าของนี่
น่ารักเหมือนเจ้าของเลยเหรอ
นะครับโปรตีนที่เยอะที่สุดก็คือหนึ่งจากกิ่งเขาที่เอามาสับสองจากฝักถ้าเราให้เขากินเนี่ยเขาเคี้ยวไม่ไหวเพราะฉะนั้นต้องสับให้เขา นี่เขาก็จะกินอันนี้คือประโยชน์และโปรตีนถามว่าทำไมตัดกระถินถึงแข็งแรง ก็เราตัดทั้งวันเลยไม่แข็งแรงได้ไงหมายถึงคนนะไม่ใช่แพะ นั่นที่เรียบร้อยสารอาหารสุดแสนอร่อย กระถินและหญ้าบดจากกิติพัฒน์ฟาร์มของเรานะครับ ถ้าเน้นลดต้นทุนแพะสุขภาพดีในห้องเราทีเดียวเท่านั้นกระถินและอร่อย นี่นะครับอาหารเสริมของเราจะเป็นผิวถั่วและจาวมะพร้าวนี่ โอ้โห แพะอะไรตัวเท่าคนเลย โอ้โห ดูท้องพุงมันซะก่อน นี่จะเป็นผิวถั่วแล้วก็จาวมะพร้าว นี่ อันนี้จะเป็นอาหารเสริมของฟาร์มกิติพัฒน์เรานะครับนี่ โอ้โห เพราะฉะนั้นอาหารหลักจะเป็นกระถินและหญ้าขน ส่วนอาหารเสริมจะเป็น จาวมะพร้าวและมะพร้าวขูดโอ้โห ดูพลังในการกินของพวกมันไม่ธรรมดา ส่วนทรงสัดส่วนของมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน <coughs> ดู ผิวทั่ว เอ้ยไม่ใช่กากมะพร้าวโอ้โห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 ส้มโอโอ้โห มันจะอร่อยขนาดนั้นเลย กากมะพร้าวเนี่ยก็จะเอามาจากร้านมะพร้าวขูดที่เขาขายกะทิมะพร้าวนะครับอันนี้เราได้มาฟรีนะเราไม่ได้ซื้อ แล้วถ้าเรายิ่งผสมเกลือเม็ดไปโอ้โหผสมเกลือเม็ดด้วยเนี่ยจะยิ่งทำให้อร่อยอร่อยโอ้โห เพราะฉะนั้นอาหารที่ดีคืออาหารลดต้นทุนอย่างนั้นเหรอ มันอร่อยขนาดนั้น กินเหมือนไอเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะไอที่มันใส่ในโดนัทอะ ที่มันเสียขาวๆอะ โอ้โห
เรียกอะไรไม่รู้
มันจะอร่อยขนาดนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยตัวผู้วัย1 เดือนนุยนุย ก็กำลังเริ่มหัดกินมะพร้าวแสนอร่อยแล้วนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นอาหารเสริมของที่ฟาร์มนะครับ เป็นอาหารเสริมลดต้นทุน เป็นกากมะพร้าวหรือจะเป็นกระถินทั้งกิ่งทั้งก้าน โอ้โหมันจะอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอพระเจ้าช่วยยูฮู นี่นะครับอาหารเสริมสุดแสนอร่อยของเรา มันจะอร่อยขนาดนั้นแล้ว โอ้ยอร่อยที่สุดเลย อร่อย <laughs> นี่นะครับ เอกลักษณ์เลยประจำฟาร์มนี่ นอกจากจะน่ารักสุขภาพดี ต้นทุนด้านอาหารเราเนี่ย ค่อนข้างจะจัดระเบียบมาได้ดี เพราะเราจะเลี้ยงแค่ช่วงเช้าประมาณ 10 โมงถึงเที่ยงประมาณนี้ 2 ชั่วโมง แล้วก็ช่วงเย็น 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม เราจะดูวันละ 2 รอบเท่ากับวันละ 3-4 ชั่วโมงนี่ ซึ่งเราจัดระเบียบมาอย่างนี้ เพราะว่าต้องการให้คนที่ซื้อไปเนี่ย เลี้ยงง่ายดูแลง่ายแล้วก็ง่ายต่อการให้อาหาร ไม่ว่าจะมีต้นทุนต่ำเป็นกระถินหรือหญ้าขนสับ เด็กๆแล้วก็กินได้หมด แต่ถ้ามีต้นทุนอาหารที่ดีกว่านี้ ก็ยิ่งดีเด็กๆก็จะโตไวขึ้น แต่เราไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอาหารที่ต้นทุนสูงนั่นหมายความว่าจะทำให้กำไรที่เราได้เนี่ย ลดน้อยลง นี่ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์แล้วนะครับ สุขภาพดีแข็งแรงนี่ แพะที่ดีเนี่ยไม่ใช่แพะที่ตัวใหญ่และกินอาหารแพงนะครับ แต่ต้องเป็นแพะที่สุขภาพดีสมบูรณ์และกินอาหารที่ต้นทุนต่ำนี่ ด้านหลังเราจะเป็นเจ้าแม่กระปุกนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกระถินสับเพื่อง่ายต่อการเลี้ยงดูนี่ เด็กๆแล้วก็น่ารักที่สุด นี่ อย่าหาปุ๊กปัก อันนี้ชื่อเฮงๆนะ ส่วนนี้เจ้าเด็กน้อยเอวา น่ารักที่สุดเลย